ผนังเซลล์พืชประกอบด้วยสารใด เซลลูโลส นอกจากเซลลูโลสแล้วยังมีสารใดในผนังเซลล์พืชอีกด้วย เพคติน ข้อใดคือถุงขนาดใหญ่ที่พบในเซลล์พืช มีเยื่อหุ้มเพียงชั้นเดียว ทำหน้าที่เก็บของเหลว แวคิวโอล ในเซลล์พืชมีออร์แกเนลที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ออร์แกเนลนั้นคือข้อใด คลอโรพลาสต์ ฟอสโฟลิปิดไบเลเยอร์คือองค์ประกอบของสิ่งใดของเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ ข้อใดคือตัวย่อของร่างแหเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแบบขรุขระ RER ร่างแหเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแบบขรุขระมีสิ่งใดมาเกาะอยู่ ไรโบโซม ตอบถูกกันกี่ข้อ ผิดข้อไหนบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ